ครับสวัสดีครับผม Top VONGUZA นะครับก็ต่อกันจาก EP ที่แล้วเลยวันนี้ ก็จะมารีวิวกันต่อเลยกับ UGREEN เหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเป็นสายนะครับ USB 2.0 เป็นสาย ตระกูลพวก printer cable ประมาณเนี้ยสายเคเบิลปรินเตอร์ อะไรประมาณนั้นโอเค ก็ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสาย USB Type B นะถ้าเกิดเรียกตามศัพท์ USB นะ ตัวนี้มันเป็นสายของ UGREEN ตัวนี้ยาว3เมตรนะ3เมตร เป็นหัวทองเหลืองทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาแกะดูกันตัวนี้เขารับประกันด้วยนะ2ปีการใช้งาน2ปีเลย สามารถใช้ได้ปรินเตอร์ fax machine ก็จะมีสแกนเนอร์แล้วก็ ประมาณเนี้ย กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปที่สามารถใช้กับ หัว USB Type B ตัวนี้ได้นะ ซึ่งหลักๆแล้วผมก็จะมาใช้กับ พวก Audio Interface หรือว่าเป็นพวก MIDI อย่างเงี้ยของกลองนะของไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย เขาบอกว่าเป็น High Performance ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะดียังไงนะคะคุณภาพจะเป็นยังไงนะโอเคครับ ไปแกะกันเลยไป ครับเดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ โอเค นะครับ โอ้ข้างในไม่มีอะไรเลยนะ เปล่าๆไม่มีอะไรเลย ก็มีแต่ถุงกับสายตัวนี้มาให้นะเดี๋ยวลองแกะดูว่าจะเป็นยังไง โอเค กันเลย โอเคช่าง ออกมาแล้ว ก็เอาตัวที่รัดสายอะไรออกก่อนนะ โอ้ สายค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้ ของ UGREEN โดยเฉพาะเลยอ่ะ หัวเป็นแบบ ทองเหลืองนะโอ้โหสลักคำว่า UGREEN สวยงามมากเลยเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะ โห3 เมตรก็เหลือๆครับ แบบนี้ โอเคเลยเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะว่าจะใช้งานโอเคไหมมีติดขัดอะไรหรือเปล่านะโอ้แต่สวยมากเลยครับทองเหลือง โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับบาย ครับทีนี้ผมก็จะมาลองเสียบกับโมดูลกล่องชุดนะครับเห็นไหม เป็นรู USB Type B เหมือนกันเลย นี่ UGREEN นะ เดี๋ยวลองเสียบกันดูเลยว่าใช้งานได้ไหม สีทองสวยมากเลยนะหัวประมาณนี้ โอ้แน่นดีเลยนะ สวยงามมากครับ ก็อาจจะไม่ได้ลองเสียงให้ดูอะไรคร่าวๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ แต่ว่าใช้ได้เลย3 เมตรก็ นี่ครับ ยาวแล้วเหลือเลยนะเนี่ย ยาวมากดู 3 เมตร ประมาณนี้ครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสาย USB ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะ ราคา 180 เอง ตัวเนี้ย 180 เอง ซื้ออยู่ S ไว้นะ หาซื้อกันได้นะ ลองเข้าไปเช็คราคาดูก็ได้นะครับ จากเว็บไซต์ ของเขาเลย แต่ตัวนี้ผมไปซื้อร้านในหน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็แนะนำดีนะครับ มีตัว 5 เมตรด้วย แต่ว่าผมว่ามันยาวไป ผมก็เลยเอาแค่ 3 เมตรพอ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะ ประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปุ้ม